Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, anta salaika, salawatullah alaika, asyraqal badru alaina, fantafa minhu sururi misla kami kama ra'aina qaddu ya wajha sururi. Alaihi wasallam, wassalatullah ala man anta tasiru sururi. Alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Anta miftahus sururi. Wasallim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nah, ya.
ครับ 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 ขอบคุณครับ
มองกล้องก่อน คุณพาพบกันนะ
<laughs>
แม่ค่ะโชคดีนะ มาลูกมา เออเนี่ย
เอา
ขอบคุณนะคะ
ปีหน้ามาพูดได้
โอเค ว่ามี หัดพูดให้เก่งนะ
อิสฮาก
ครับ
ครับ
เออ
โชคดีนะ
เช่นครับเช่นกันเช่นกัน
โชคดีเดี๋ยว จ้ะโชคดี
ไว้ไปเที่ยวบ้านเรามั่ง
ลูกโชคดีจ้ะเดี๋ยวเจอกันกู
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ ขอกำลังถึงอีด้าด้วย
จ้ะ
ครับมากๆเลย
ขอถึงมะมอด้วยเนาะถึงน้องๆทุกคน จ้ะ จ้ะ อย่างงอนนะอย่างงอนมาก
อ๋อได้ ได้ได้
โชคดี โชคดี ฝากตามถึงคนที่ไม่ได้มาด้วย เดี๋ยวเราเจอกันเร็วๆนี้แหละ
เนี่ยเดี๋ยวกำลังใจนะ
เจ๊ โชคดี โชคดีจ้ะโชคดี โชคดีทุกคน นี่เสีย เดี๋ยวสักวันหนึ่งไปฝากตัวด้วย นี่เดินมากอย่าเดินนักเลงเลงเดิน จ้ะ ลูก ชอบ โอเคสุยัดสองเกต ได้
ไม่ได้เป็นลมนะแต่พัดลมจอ เอานี่
ขึ้นไปขึ้นไป
นะครับวิวสวยๆจากบางพัดนะครับ คู่รักคู่รถนะครับ นี่ลอดประตู อะไรอ่ะ เอ้า โอ้โหล่มนั้นหุบอัตโนมัติเลยนะ
อ๋อกุ้งไปเอ๊ะ
ขอบคุณครับสำหรับพี่น้องทุกทุกท่านณ
โอ้โห
ที่นี่
I love you ไอ้กลุ่มสลาม
เจอกันใหม่ครับ
ครับผมเช่นกัน นั่นคนใส่เสื้อดีกว่านั่นมาแต่ไหนเรา
ครับอะไรอีก
ยิง
รอดไอ้นั้นด้วยซุ้ม เอาไอ้นี่กันเองดังนั้นนี่
นี่โจโมนุ
เอา
ทำไมมาพูดไม่ได้วันกลับเนี่ย
อ๋อเปิดบอกว่า โอ้ยถือข้อแกด้วย โชคดีโชคดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้า จ้า โชคดีกันทุกคนจ้าน้องเกด ลูกข้างหลังลูกใครอ่ะ
ตรงนี้
เอาบังเน็ต อุ้ยบินเดี่ยวเลย <laughs> ไม่มีใครปะปนเลย นี่ผ่านซุ้มมาด้วย
สุดท้าย
ดีใจจังคนสุดท้าย <laughs> สัมภาษณ์ยาวหน่อยเป็นยังไงบ้างครับการเดินทางครั้งนี้
สนุกดีครับ
สนุกดีโอกาสหน้าคงมากันอีกนะครับ
มาอยู่แล้ว
ครับ
พี่น้องทางใต้ต้อนรับอย่างดี
ครับผม เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีในงานโหนภาคใต้
แน่นอน
บางสิ่งบางอย่างมาอัพด้วยนะ
ไม่ต้องมาอัพเลย
ขาดตกบกพร่องกัน
รู้ใจกัน
<laughs>
ไม่ต้องมาอัพ
มันก็ตกลงตรงนี้เราเนี่ย แต่ไม่รู้มันยังไงเราอยากมา ฝากไว้ว่า ได้มาเราไม่มาไม่ได้ พวกแกมากันไม่ได้เลย
คนนี้ฉลาดเนี่ยคนนี้
ดูดิเวลามาแล้วเป็นไง เขาต้อนรับเป็นไงไม่เวลามาแล้วนะเขาให้เกียรติเราเปล่า
สวย
นี่ดูดิพอมาเราผู้มีเกียรติ เนี่ยเขาให้เกียรติเราไปอยู่บ้านเนี่ยต้องแตก
หน้าสวยเดี๋ยวหน้าแห้ง
แต่งหน้าทาปากแล้วมันได้อะไร
มาใหม่ก่อนดิ มาเดี๋ยวมาใหม่
แล้วอยู่นั้นมันได้อะไรจะอยู่นี่ได้อะไรเอามาเทียบตรงนี้ จริงอย่าไปนึกมันนะไม่เอา ก็ มีพลังมีอะไร ลูกมีแล้วอยู่เหนือกฎ อยู่เหนือกฎให้ได้ เรียน
จะกวางด้วยมั้ยจ๊ะ
ร้อนด้วยด้วย แตกเป็นตัวแล้ว ฟิววองอ่ะ เมื่อกี้ดีๆแหละกูไปดันจุกแล้วก็หมุนหมุนหมุนแม่งช็อตเลย
อย่ากอดกันนานมากครับภรรยาเขายืนมองอยู่ อีกไม่กี่นาทีแล้วเดี๋ยวจะได้ขึ้นสวรรค์แล้ว อะไรที่ผิดพลาดก็มาอัพด้วยเนาะ
โอ้ไม่มีครับ
มาอัพเนาะ
ผมแล้วเขามา
อ๋อ ทุกอย่างเรารู้กันเรารู้ใจกัน คนรักกันนี่อะไรก็ได้ จ้ะ โชคดีฝากสลามถึงที่บ้านเด็กๆด้วยเดี๋ยวปีหน้าไปดู นะดูเด็กๆ จ้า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 อะไรผิดพลาดมาอัพด้วยเนาะนะเนาะ
ไม่มี
รักกันนี่อะไรก็ได้ทุกอย่างได้หมด จ้ะ มีอะไรพลาดเนาะเป็นเล่นเป็นไรมาอัพด้วย
ทะเลไปทิ้งทะเลไปเมื่อกี้เนี่ย ไปด้วย
ไอ้ลูกตกใจ
ไปขึ้นรถครับ
สาวแล้วยังไม่รู้จักแล้ว ฟ้า
ไปขึ้นรถครับ
เฮ้ย
เอาไปแบบนั้นนะ
เนี่ย
ไปนะโฮสนะโฮส
ข้างนอกอันนี้แข็งกระด้างพอข้าง่ในอยู่กันสองคนไม่นุ่มนวล
ใช ไปก่อนทุกคนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
จ้ากู เราโชคดีเนาะเอาเรารักกันเรารู้กัน
ไปเลยเยอะไป
โชคดี
คิดถึงมากมากบายบายทุกคน
ปลาถึง กับหม้อด้วย
โชคดีขอให้รวยปีใหม่ขอให้รวยรวยสุขภาพแข็งแรง
อามีนอามีน
กูอย่าลืมกลับมาดูเรืออีกนะจอดไว้นานไม่ได้เรือ
ไปเลยโชคดี
เอ๊
หับด้วยครู โชคดีโชคดีครับทุกคนอัลลอฮ์คุ้มครอง
เอามา
เออ
โอ้ยหวยทุกคนเลยนะ
เอา
แล้วเราก็เอฟ
ใช่ครับผมก็ดูผมเสียดายงบมาตั้ง4 ล้านกว่าแล้วก็
มาควาย
ใช่ และไอ้ตอนแรกอ่ะคือดับเพลิงเขาอ่ะก็
ไม่ได้ดูควายนะดูหน้ามะมัน นี่โอ้ มะ ควาย
เขาก็แจ้งซ่อม
โอ้เจ๋วเลย
มา จนเขาปล่อยน้ำท่วม
ได้ บ๊ายบายครู ครับผม
ตะกี้กะจะเดิน ตากแอร์มาตรงนี้สักหน่อย
เดี๋ยวมัน
ไปด้วยนะครู
ไป มันต้อง อะไรแบบนั้นอ่ะ
หอยนี่น้ำหน้าสดเปล่า ครับโอเค
น่าเราต้องทำย้ายเจ๊จี